นิดนึงนะคะ ตรงมันจิ้มตรงนี้ มันเป็นหนองมาแล้ว เพราะฉะนั้นพี่ตัดตรงนี้เลยนะ หลายๆคนถามหากรรไกรที่ช่างใช้นะคะ กรรไกรอันนี้ปากยาวปากแหลม แล้วก็ตัวเนื้อสเลดเป็นเกรดการแพทย์นะคะ โอ้ชึบ ค่อยๆดึง ดึงออกมาทั้งหมด เมื่อสักครู่ลูกค้าหนองคาย บอกออกมายันเหงา เขาเขาเข้าใจอยู่ใช่ไหมคะ นี่หมามีอยู่นี่แล้วจ้ะ นิดหนึ่ง โล่งเลยไหมคะ น่าจะโล่งอยู่นะคะ อ่า เดี๋ยวถิงวัดให้ดู ชึบชึบนี่ อันนี้ที่นิ้วนาง คือสุดอยู่เหมือนกันนะ เราเป็นได้ทุกนิ้วนะคะ <laughs> เหลืออีกนิดนึงคือนิ้วก้อยที่เรายังไม่เป็น อ่ะ ขอทายอินนิดนึง ปึ๊บ ครีมคีบใครสนใจสั่งได้นะคะ ตอนนี้เหลือของอยู่สี่ชิ้นสุดท้ายนะคะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ จับกระชับมือนะคะ ถ้าคิดว่ามันแพงลองเอา เอ่อ หารก็ได้ ถ้าสมมติมีลูกค้าหนึ่งวัน หนึ่งคน หาร สามร้อยหกสิบห้า วันตกวันละ หก บาทเองจ้า แล้วก็กรรไกรที่ช่างใช้อยู่นะคะ เป็นตัวนี้นะคะ อ่ะ อันนี้เป็นสแตนเลสเกรดการแพทย์ อันเล็กเหลียวคมมาก ตัดได้สุด อ่า สุดเลย ไม่ว่าจะเป็นซอกซอนเล็กใหญ่น้อยเข้าได้หมดค่ะ ตัดได้สุด ความยาวของปากอยู่ที่ สิบสอง มิลลิเมตร นะคะ อันนี้ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทจ้า คมมากๆเลยค่ะ ใครสนใจทักแชทเพจได้เลยนะคะ